เอาละครับทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ผมขออภัยที่ไม่ทำคลิปนาน แต่วันนี้ผมจะมารีวิว mod ผมจะมารีวิว mod อะไร จะมารีวิว mod ท่าทางนั่นเอง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป พอผมค่อยสอน ติดตั้งวันหลังแล้วกัน สอนลงวันหลัง พอคุณลงเสร็จแล้ว คุณกดไปที่นี่ กดไปที่นี่ กดตรงนี้ แล้วเลื่อนหา mod ท่าทาง นี่ mod ท่าทางกดไปเลย แล้วกดนี่ ปุ๊บ กดนี่ ปั๊บ กดออกได้เลย มันก็จะ reload นะ นี่ตัวละครของเราก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวย้ำอีกครั้ง ท่าทางจะเป็นแค่สตีฟเท่านั้น คุณใช้ได้แค่สตีฟเท่านั้น สตีฟเท่านั้นนะ น่า อย่าให้ย้ำ สตีฟเท่านั้น คุณก็ลงไป สตีฟเท่านั้นนะทุกคน ถ้าคุณใช้ตัวอื่น จะไม่ขึ้นแอนิเมชัน จะขึ้นแบบสะบัดตูดสะบัดตูด เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เดี๋ยวแป๊บ นี่คือ skin ผมนะทุกคน เวลาผมเดิน นี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน skin เป็นสตีฟ มันก็จะเป็น ท่าทางการเดินนะครับ มันจะเป็นท่าทางการเดิน นี่ก็จะเป็นท่าทางการเดิน เดี๋ยวผมจะเดิน นี่จะเป็นยังไง มันก็จะเหมือนกันใน PC อ่ะ ดูนะ นี่ ท่ากระโดด ท่าเดิน แม้กระทั่งท่าต่อย นี่มันจะเป็นแบบ PC แล้วก็ท่า ฟันดาบ ขุดบล็อก ตัดต้นไม้ ตกปลา นี่ ถ้าฟันดาบมันก็จะเหมือนใน PC นี่ นี่ มันก็จะบักบางทีมันก็จะบัก นี่ ถ้าขุดก็จะเปลี่ยนไป นี่ ดูนะ นี่จะเหมือนกับขุดอยู่ ปึ๊บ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  นี่ แล้วก็ถ้าตัดต้นไม้เนี่ย ตัดอยู่ ตึ๊บ ตึ๊บ เหมือนกับกำลังตัดต้นไม้อยู่ ถ้าตกปลาปึ๊บ เหมือนกับการโยน แม้กระทั่งท่าขี่ม้าก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ เฮ้ย อ้าว นี่ดูท่าขี่ม้า นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันการจับแบบแอนิเมชันการจับคอ นี่ มันก็จะสมจริงขึ้นนะ แอนิเมชันการลอยแต่การบินจะไม่เปลี่ยน ถ้าขึ้นบันไดก็จะไม่เปลี่ยน น่าจะมีอีกมากมายคุณก็ลองไปเล่นดูนะ ถ้าบินก็ ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยน ถ้าว่ายน้ำก็จะเปลี่ยน นี่เวลาอยู่ในน้ำจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้ นี่เวลาคุณว่ายน้ำก็จะ เป็นแอนิเมชันการว่ายน้ำ นี่ เป็นไง หมดแอนิเมชัน เป็นไงบ้างทุกคน เดี๋ยวขอเป็นมุมมองแป๊บชึบนี่ นี่ นี่อย่างเฟี้ยว ต่อย ต่อยไว้ต่อยแน่ ไง ผมว่ามันเท่นะ หมดเขาทำดีมาก เหมือนมาก เท่อย่างเท่ นี่ เอ้ยตก ตัดต้นไม้นี่ บล็อก เป็นไง วันนี้ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ แต่ผมก็จะบอกเรื่องของ monster ด้วยนะ monster มันก็จะมีเนี่ยเห็นเปล่า ฟัน มันสามารถงอกฟันออกมาได้ แล้วเวลา monster กัดอะไรอะ เวลา monster กัดตัวอะไร สมมติว่ากัด villager villager ตัวนั้นก็จะเป็นซอมบี้ทันที นะ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย